สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา present โครงการเรื่องการศึกษาความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดที่ส่งผลต่อคุณสมบัติเชิงความร้อนนะคะ โดยมีผู้จัดทำคือ 1. นายคณาพงษ์ ลิมไพบูลย์ 2. นางสาว Pitchayapa Noppakhun 3. นายรัติพงษ์จุลมุสิก 4. นางสาวศศิวิมลกีบกลาง และ 5 นะคะ นางสาวสวรักษ์พายัพ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์วราธรแก้วแสงนะคะ ของสาขาวิศวกรรมโยธาค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ เนื่องด้วยสภาพอากาศนะคะที่ร้อนขึ้นในปัจจุบันทำให้อากาศภายในบ้านนะคะ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิของผนังภายในบ้านนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะกว่าจะได้ความหนาของผนังบ้านที่ทนต่ออุณหภูมิความร้อน จึงต้องมีการทดสอบหาอัตราส่วนผสมต่างๆ กับความหนาของผนังบ้านที่เหมาะสมกันทำการขึ้นรูปผนังบ้านดินจำลอง เพื่อหาว่าอัตราส่วนผสมและความหนาใดจะเหมาะสมต่อการมาทำเป็นผนังบ้านดิน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะคะ จึงมีการสร้างอุปกรณ์วัดความร้อนนะคะ เพื่อใช้ในการทดสอบเชิงความร้อน ด้วยอุณหภูมิที่แตกต่างกันของดินซีเมนต์บดอัด ในอัตราส่วนผสมต่างๆ ที่มีความหนาแตกต่างกัน โดยพิจารณาจากอุณหภูมิและเวลาค่ะ บทคัดย่อนะคะ โดยโครงงานปริญญานิพนธ์ฉบับนี้นะคะ เป็นการศึกษาความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดนะคะ ที่ส่งผลต่อคุณสมบัติเชิงความร้อน ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อศึกษาการบดอัดดินแบบมาตรฐานของดินซีเมนต์บดอัด ซึ่งได้ค่าความหนาแน่นสูงสุด และปริมาณความชื้นที่เหมาะสมที่อัตราส่วนที่แตกต่างกัน 2 นะคะ เพื่อศึกษาหาความแตกต่างของอุณหภูมิของตัวอย่างดินซีเมนต์บดอัด ที่อัตราส่วนและความหนาที่แตกต่างกัน โดยการทดสอบหาคุณสมบัติเบื้องต้นของดิน หลังจากนั้นทำการบดอัดดินแบบมาตรฐาน ซึ่งทำให้ได้ค่าความหนาแน่นแห้งสูงสุด และปริมาณความชื้นเหมาะสมของอัตราส่วนปูนซีเมนต์กับดินลูกรัง ตามอัตราส่วนร้อยละ 0:7 1:7 และ 1:5 โดยน้ำหนักดินแห้ง เมื่อได้ความหนาแน่นสูงสุดและปริมาณความชื้นที่เหมาะสมแล้วนำมาทำการขึ้นรูปตัวอย่างทดสอบ เพื่อทดสอบหาความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดที่ส่งผลต่อคุณสมบัติเชิงความร้อน ที่ความหนาผนัง 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตร ระยะการบ่ม 28 วันตามลำดับ จากการศึกษาพบว่าการบดอัดดินแบบมาตรฐานของปูนซีเมนต์ผสมดินลูกรัง ตามอัตราส่วนร้อยละ 0:7 1:5 และ 1:7 โดยน้ำหนักดินแห้ง ให้ความหนาแน่นแห้งสูงสุด 1.94 2 และ 2.07 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรตามลำดับ และให้ค่าปริมาณความชื้นที่เหมาะสมร้อยละ 11.17 10.50 และ 9.72 ตามลำดับ ในการทดสอบหาความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดที่ส่งผลต่อคุณสมบัติเชิงความร้อน จะพิจารณาโดยใช้ระยะเวลาในการบ่ม 28 วัน จากความหนาของผนังที่ 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตร ที่อัตราส่วน 0:7 มีค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ 19.89 18.17 15.84 14.09 และ 12.09 องศาเซลเซียส อัตราส่วน 1:7 มีค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ 24.84 23.67 22.02 21.33 และ 20.53 องศาเซลเซียส อัตราส่วน 1:5 มีค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับ 25.66 24.21 23.65 22.06 และ 20.63 องศาเซลเซียส ซึ่งค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในอัตราส่วน 1:5 ที่ความหนาผนัง 10 เซนติเมตร ให้ค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป อุณหภูมิสูงที่สุดมีค่าร้อยละเท่ากับ 25.66 และอัตราส่วน 0:7 ที่ความหนาผนัง 20 เซนติเมตร ให้ค่าร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป อุณหภูมิต่ำที่สุดเท่ากับ 20.63 องศาเซลเซียส โดยร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเฉลี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเมื่อขนาดของความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดลดลงในอัตราส่วน เนื่องจากผนังมีขนาดความหนาน้อยลง จึงทำให้อุณหภูมิส่งผ่านความร้อนไปยังผนังด้านที่ไม่ได้รับความร้อนได้เร็วขึ้น ความหนาและอัตราส่วนที่ใช้ในการทดสอบจะเป็นแบบจำลองในการนำมาให้อุณหภูมิความร้อนกับผนังบ้านดินซีเมนต์บดอัด ว่าควรใช้ความหนาผนังเท่าใด จึงจะทนต่ออุณหภูมิความร้อนตามระยะเวลาที่กำหนดได้ และมีอัตราส่วนที่แตกต่างกัน เพื่อให้ได้ค่าของอุณหภูมิและความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดที่เหมาะสมกัน และที่สำคัญข้อมูลส่วนนี้ยังเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่สนใจจะศึกษาเกี่ยวกับวิจัยเรื่องนี้อีกด้วย การเตรียมวัสดุและอุปกรณ์นะคะ 1นะคะ เราจะใช้ดินลูกรังนะคะ ที่มาจากตำบลโพงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ ปูนซีเมนต์นะคะ เราจะใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภท 1 น้ำนะคะ เราจะใช้น้ำประปาที่มีความสะอาด ปราศจากสี กลิ่น สิ่งสกปรก และสิ่งที่เจือปนอยู่ในน้ำนะคะ 2นะคะ แบบหล่อตัวอย่างนะคะ เราจะใช้แบบหล่อไม้อัดฟิล์มดำนะคะ ที่มีขนาด 30 คูณ 30 คูณ t เซนติเมตรนะคะ โดยความหนานะคะ จะมี 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตรนะคะ ล็อกกับเหล็กฉากเจาะรูหนา 2 มิล ขนาด 3.8 เซนคูณ 3.8 เซนคูณ 30 เซนติเมตรนะคะ ต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ โดยอุปกรณ์นะคะจะสร้างมาจากอลูมิเนียมโปรไฟล์และแผ่นอะคริลิกใสนะคะ ที่มีขนาด 80 คูณ 80 คูณ 70 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ทำเครื่องวัดความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ ก็จะมีอลูมิเนียมโปรไฟล์นะคะ มีแผ่นอะคริลิกใส มี bucket มี T-nut มีสกรูหัวจมสีดำนะคะ มีมือจับสแตนเลส มีล้อยาง มีหลอดไฟอินแคนเดสเซนต์ มีขั้วแป้นแบบเกลียวสีดำนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิอากาศแบบดิจิตอล มีสายไฟ แล้วก็มีตู้ไฟควบคุมค่ะ ต่อมาจะเป็นการทดสอบหาคุณสมบัติพื้นฐานทางวิศวกรรมของดินลูกรังนะคะ โดย 1นะคะ เราจะทดสอบหาขนาดคะของเม็ดดินนะคะ ที่ระบุตามมาตรฐาน ASTM D422 นะคะ 2นะคะ เราจะทำการหาค่าความถ่วงจำเพาะของดินนะคะ ที่ระบุตามมาตรฐาน ASTM D854 นะคะ และ 3นะคะ จะทำการทดสอบหาขีดจำกัดอันเดอร์เบิร์กนะคะ ที่ระบุตามมาตรฐาน ASTM D4318 นะคะ ต่อมาจะเป็นการทดสอบการบดอัดดินแบบมาตรฐานนะคะ เพื่อหาค่าความหนาแน่นแห้งสูงสุด และหาปริมาณความชื้นที่เหมาะสมของดินลูกรังที่ผสมกับปูนซีเมนต์และไม่ผสมปูนซีเมนต์ในอัตราส่วนที่ใช้คือ 0:7 1:7 และ 1:5 ค่ะ การขึ้นรูปตัวอย่างทดสอบนะคะ เราจะขึ้นรูปที่มีขนาด 30 คูณ 30 คูณ t นะคะ คือ t จะมีความหนาที่ 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตรนะคะ ทำการขึ้นรูปแบบหล่อจำนวนความหนาละ3ตัว 2 อัตราส่วน โดยแบ่งดินซีเมนต์เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นละ 2.5 เซน โดยควบคุมความหนาของตัวอย่างดินซีเมนต์ไม่น้อยกว่า 95% ของ MDD นะคะ ทำการบ่มตัวอย่างทดสอบนะคะ โดยบ่มที่อุณหภูมิห้องปกติ ทำการหุ้มด้วยพลาสติกนะคะ และบ่มเป็นเวลา 28 วันทุกตัวอย่างการทดสอบเลยค่ะ นำผนังดินซีเมนต์บดอัดที่ระยะเวลาการบ่มครบ 28 วันแล้วมาทำการทดสอบเชิงความร้อนด้วยอุปกรณ์ที่ใช้วัดความแตกต่างของอุณหภูมิ ตามเวลาและอุณหภูมิที่กำหนดได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนการนำผนังดินซีเมนต์บดอัดนะคะ 1 นะคะ เตรียมดินลูกรังนำมาร่อนผ่านตะแกรงที่มีขนาดช่องเปิด 4 มิลลิเมตรนะคะ แล้วนำตัวอย่างดินที่ร่อนมาบรรจุใส่ถุงพลาสติก เพื่อป้องกันความชื้นไม่เกิน5% นะคะ 2 นะคะนำดินมาทดสอบหาคุณสมบัติทางวิศวกรรม ใส่ดินลงไปในแบบหล่อที่เตรียมไว้ ทำการบดอัด กระทุ้งแต่ละชั้น ชั้นละ 2.5 เซนติเมตร เพื่อให้ได้ดินมีความหนาแน่นขึ้นค่ะ 3 นะคะ เตรียมบล็อกไม้อัดฟิล์มดำนะคะ ที่มีขนาด 30 คูณ 30 คูณ t เซนติเมตรนะคะ โดยความหนาก็จะมี 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตรนะคะ ล็อกกับเหล็กฉากเจาะรู 4 นะคะ ใส่ดินลงไปตามอัตราส่วน 0:7 1:7 และ 1:5 นะคะ ไปในแบบหล่อที่เตรียมไว้ ทำการบดอัดดิน โดยการกระทุ้งดินแต่ละชั้น ชั้นละ 2.5 เซน เพื่อให้ดินมีความหนาแน่นขึ้น 5 นะคะ ถอดแบบหล่อออกและนำตัวอย่างดินหุ้มด้วยพลาสติกและบ่มดินซีเมนต์บดอัดที่อุณหภูมิห้องปกติเป็นเวลา 28 วัน 6 ทำการทดสอบเชิงความร้อนด้วยอุปกรณ์ที่ใช้วัดความแตกต่างของอุณหภูมิ ตามเวลาและอุณหภูมิที่กำหนด ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการทดสอบอุณหภูมิเชิงความร้อนของผนังดินซีเมนต์บดอัดนะคะ โดย 1 นะคะนำผนังดินซีเมนต์บดอัดนะคะ เข้าไปในเครื่องวัดความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ 2 เปิดไฟให้ได้ความร้อนที่ 50 องศานะคะ เมื่อได้อุณหภูมิที่ 50 องศาแล้วให้เริ่มจับเวลานะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมด 10 นาที 3 นะคะ เมื่อเวลาครบ 10 นาทีแล้วจะเริ่มวัดอุณหภูมิทั้ง 2 ด้านนะคะ ของผนังดินซีเมนต์บดอัดด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิ 4 นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำค่าทั้ง 2 ด้านนะคะ ไปคำนวณหาเป็นเปอร์เซ็นต์เดลต้า T นะคะ โดยใช้สูตรเปอร์เซ็นต์เดลต้า T เท่ากับ T1 ลบ T2 หารด้วย T1 คูณด้วย 100% และนำค่าไปพลอตกราฟค่ะ อันนี้จะเป็นภาพจำลองนะคะของผนังที่ได้รับความร้อนและผนังด้านที่ไม่ได้รับความร้อนนะคะ 4 นะคะ ผลการดำเนินงาน โดยค่าคุณสมบัติพื้นฐานทางวิศวกรรมที่ทดสอบนะคะ ดินที่ได้ออกมานะคะ เป็นกรวดอยู่ที่ 31.65% เป็นทรายละเอียดอยู่ที่ 11.90 เป็นทรายหยาบอยู่ที่ 54.24 นะคะ แล้วเป็นดินตะกอนอยู่ที่ 2.30 นะคะ ค่าความเป็นพลาสติกนะคะ จะอยู่ที่ 19.99 นะคะ ความขีดจำกัดเหลวนะคะ จะอยู่ที่ 25.81 ความเป็นพลาสติก index นะคะ จะอยู่ที่ 5.820 นะคะ และ shrinkage limit นะคะ จะอยู่ที่ 15.45 จะได้ค่าความถ่วงจำเพาะอยู่ที่ 2.79 พอจำแนกดินออกมาจะเป็นดิน SW นะคะ เป็น well grade sand with gravel นะคะ ผลของการบดอัดดินแบบมาตรฐานนะคะ ที่ดินลูกรังเปล่านะคะ จะมีปริมาณความชื้นที่ 11.174 นะคะ ความหนาแน่นแห้งสูงสุดจะอยู่ที่ 1.94 ดินลูกรังต่อปูนซีเมนต์ที่อัตราส่วน 1 ต่อ 7 นะคะ จะได้ปริมาณความชื้นที่เหมาะสม 10.5 นะคะ และจะได้ความหนาแน่นแห้งสูงสุด 2.04 นะคะ อัตราส่วน 1 ต่อ 5 นะคะ จะมีปริมาณความชื้นที่ 9.72 นะคะ ความหนาแน่นแห้งสูงสุดจะอยู่ที่ 2.69 นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นผลที่วัดอุณหภูมิความร้อนที่ได้จากเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ ที่อัตราส่วน 0 ต่อ 7 นะคะ ที่ความหนาผนังที่ 10 เซนติเมตรนะคะ จะได้รับความร้อนสูงที่สุดค่ะ จะอยู่ที่ 40.87 องศาเซลเซียสนะคะ และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ จุด73 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 8.13 และร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 19.89 นะคะ ส่วนอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ผนังที่ 20 เซนติเมตรนะคะ ด้านที่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 33.90 นะคะ ด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 29.80 อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 4.10 นะคะ และร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 12.09 นะคะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของอุณหภูมินะคะ กับความหนาที่ผนังดินซีเมนต์บดอัดในอัตราส่วน 0 ต่อ 7 นะคะ กับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดค่ะ อันนี้จะเป็นอัตราส่วน 1 ต่อ 7 นะคะ ที่ความหนาผนัง 10 เซนติเมตรนะคะ ด้านที่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 44.93 นะคะ ด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 33.77 อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 11.17 และร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 24.84 นะคะ อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ความหนาผนังที่ 20 เซนนะคะ จะอยู่ที่ 38.47 นะคะ ด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 30.57 อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 7.90 นะคะ และร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 20.53 นะคะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของอุณหภูมิกับความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดนะคะ และแสดงความสัมพันธ์ของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ อันสุดท้ายจะเป็นของอัตราส่วน1ต่อ5นะคะ ซึ่งความหนาที่ผนัง 10 เซนนะคะ ด้านที่จะเป็นผนังที่ได้รับความร้อนสูงที่สุดค่ะจะอยู่ที่ 45.20 นะคะ ด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 33.60 อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 11.60 ร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 25.66 และผนังที่อุณหภูมิต่ำที่สุดจะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ ด้านที่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 38.60 ด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะอยู่ที่ 30.63 อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 7.97 และร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปจะอยู่ที่ 20.63 ค่ะ อันนี้จะเป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ของอุณหภูมิกับความหนานะคะ และก็ความสัมพันธ์ของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในอัตราส่วน1ต่อ5ค่ะ ต่อมาจะเป็นกราฟแสดงร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปกับความหนาแน่นของอัตราส่วน0ต่อ7นะคะ อันนี้จะเป็นของอัตราส่วน1ต่อ7และสุดท้ายจะเป็นอัตราส่วนของ1ต่อ5ค่ะ 5 นะคะ สรุปอภิปรายผลและข้อเสนอแนะค่ะ ผลการทดสอบคุณสมบัติเบื้องต้นทางวิศวกรรมของดินลูกรังนะคะ พบว่าความถ่วงจำเพาะนะคะของดินลูกรังเท่ากับ 2.796 นะคะ และการบดอัดดินแบบมาตรฐานนะคะ มีความหนาแน่นแท่งสูงสุดเท่ากับ 1.94 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และปริมาณความชื้นที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 11.174 นะคะ เป็นดิน SW Well Grade Sandwich Gravel นะคะ จากการทดสอบหาความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดที่ส่งผลต่อคุณสมบัติเชิงความร้อนนะคะ โดยใช้อัตราส่วนดินลูกรังต่อซีเมนต์อัตราส่วน0ต่อ7 7ต่อ1 5ต่อ1นะคะ ที่มีความหนาของผนังเท่ากับ 10 12.5 15 17.5 และ 20 เซนติเมตรตามลำดับนะคะ มีอายุการบ่มที่ 28 วัน ที่อัตราส่วน0ต่อ7นะคะ มีความหนาของผนังที่ 10 เซน ด้านที่ได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะ อยู่ที่ 40.87 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนนะคะ จะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32.2 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิเท่ากับ 19.89 ส่วนค่าความหนาของผนังที่ 20 เซน ด้านที่ได้รับความร้อนต่ำสุดนะคะ จะมีค่าอุณหภูมิอยู่ที่ 33.9 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิต่ำที่สุดนะคะ อยู่ที่ 29.8 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิอยู่ที่ 12.09 ค่ะ ต่อมาจะเป็นอัตราส่วน1ต่อ7นะคะ ที่ความหนาของผนัง 10 เซนติเมตร ด้านที่ได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิสูงสุดเท่ากับ 44.93 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33.77 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิเท่ากับร้อยละ 24.84 ส่วนความหนาที่ 20 เซนนะคะ ด้านที่ได้รับความร้อนต่ำที่สุดนะคะ จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 38.47 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อน มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 30.57 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิเท่ากับ 20.53 อัตราส่วนสุดท้ายนะคะ1ต่อ5ที่มีความหนาของผนัง 10 เซนติเมตร ด้านที่ได้รับความร้อนมีค่าของอุณหภูมิสูงสุดเท่ากับ 45.2 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนจะมีค่าของอุณหภูมิสูงสุดเท่ากับ 33.60 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิเท่ากับ 25.66 ส่วนความหนาของผนังที่ 20 เซนด้านที่ได้รับความร้อนต่ำสุดมีค่าของอุณหภูมิ 38.60 องศาเซลเซียส และด้านที่ไม่ได้รับความร้อนมีอุณหภูมิต่ำสุดเท่ากับ 30.63 องศาเซลเซียส จึงมีค่าร้อยละของอุณหภูมิเท่ากับ 20.63 สรุปผลทั้ง 3 อัตราส่วนนะคะ ความหนาของผนังดินที่ 10 เซนติเมตรนะคะ อัตราส่วน1ต่อ5นะคะ มีค่าร้อยละของอุณหภูมิสูงที่สุดนะคะ อยู่ที่ 25.66 และเป็นค่าร้อยละของอุณหภูมิที่สูงที่สุด ความหนาที่ผนัง 20 เซนนะคะ ที่อัตราส่วน0ต่อ7นะคะ มีค่าร้อยละของอุณหภูมิต่ำที่สุดอยู่ที่ 20.63 นะคะ ดังนั้นนะคะร้อยละของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเฉลี่ยนะคะ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเมื่อขนาดความหนาของผนังดินซีเมนต์บดอัดลดลงในทุกอัตราส่วน เนื่องจากผนังนะคะ มีความหนาน้อยลงจึงทำให้อุณหภูมิของความร้อนส่งผ่านไปยังผนังด้านที่ไม่ได้รับความร้อนได้เร็วขึ้นค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ผลการทดสอบจากปริญญานิพนธ์ฉบับนี้สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้โดยการเพิ่มอัตราส่วนต่างๆ ที่ทำให้ปริมาณดินซีเมนต์ดินลูกรัง มีความเหมาะสมกัน หรือเพิ่มส่วนผสมอื่นๆเข้าไปนะคะ หรือเปลี่ยนชนิดของดินในการทดสอบ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติการทนความร้อนให้ดีขึ้น หรืออาจจะเพิ่มกำลังความแข็งแรงให้กับผนังดินซีเมนต์บดอัด ส่วนตัวเครื่องนะคะ ที่ใช้วัดความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาที่นำไปทำปริญญานิพนธ์รุ่นต่อไปให้พัฒนาต่อยอดได้ไปอีกค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ